ไอ้ย่าที่ ย่านี่แหละ
หนูเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ
หนูเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ
คิดถึงแม่ทรายค่ะ
หายได้แล้ว มันดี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 
คิดถึงแม่ป่ะ
คิดถึงแม่ทรายเปล่า
คิดถึงแม่สายบอกก่อน คิดถึงแม่สายค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้แม่สายดูเร็วๆบอกก่อน
เดี๋ยวก่อนพอแล้วถ่ายรูปเลย ไปเล่นดีกว่า ไหนนี่